สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการสร้างตัว Name Manager หรือชุดข้อมูลนะคะเพื่อเอาไว้ใช้งานนะอ่ะทำยังไงเริ่มต้นแบบนี้เลยนะคะ สมมุติว่าเรามีข้อมูลอยู่แบบนี้ เราต้องการสร้างชุดข้อมูลไว้สำหรับการใช้งานก็คือ มันก็จะเป็นแบบอ่ะอันนี้คือชุดของวัตถุดิบอาหารเนาะนอกจากนั้นมันก็อาจจะมีแบบชุดข้อมูลที่เป็นผักที่เป็นเนื้อสัตว์ เป็นอาหารทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราเอาไว้ใช้ในการเอาไปทำข้อมูลตัวอื่นละกัน อย่างเช่นเอาไปทำในตัวที่เป็น dropdown list อะไรอย่างเงี้ยหลาย ๆ ชั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นเราก็จะสร้างตัวที่เป็นชุดกลุ่มข้อมูลหรือตัว Name Manager เนี้ยไว้ใช้งานนะทำยังไงเริ่มต้นกันเลย อันดับแรกถ้าเราต้องการที่จะสร้างชุดที่เป็นวัตถุดิบสำหรับทำอาหาร คือข้อมูลตรงนี้นะคะ เราก็จะคลิกเลือกข้อมูลตรงนี้ จากนั้นไปที่ Formula ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปตรงนี้ค่ะ เห็นไหม Create from Selection ตรงนี้เลย นี่ มันจะมีตัวนี้โผล่ขึ้นมานะคะ มันจะมีไอ้ตารางนี้แหละโผล่ขึ้นมาแบบนี้ มันจะถามว่าให้ใช้ตัว left column นะ คือตัวละคอเนี้ยตัวเรียกว่าอะไรนะ คอลัมน์แรกนะคะ left column เป็นชื่อหรือเปล่า ถ้าเราบอกว่าใช่จะใช้ left column เป็นชื่อเราก็กดโอเคไปเลย เรียบร้อยนะคะ จากนั้นตัวของ Name Manager ตรงนี้มันจะมาโผล่ที่ตรงนี้ ตรง name box นะคะ ลองคลิกดูเห็นไหมนี่ มันจะมีวัตถุดิบอาหารอยู่เห็นไหมคะ อันนี้อาจจะเป็นข้อมูลที่เคยดิ่งเคยสร้างไว้ก่อนหน้านี้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราคลิกไปเห็นไหมมันก็จะเป็นข้อมูลขึ้นให้ว่าคือตรงนี้นะ ประมาณนั้นนะคะ คือตรงนี้นะที่เป็นวัตถุดิบอาหารเนาะหลังจากนั้นเราจะสร้างอันอื่นต่อนะคะ ก็คือสร้างตรงนี้เลย เป็นชุดของผักของเนื้อสัตว์ของอาหารทะเล ไปที่ตรงนี้เลยค่ะ นี่ มันจะถามว่าเราจะเอาอะไรมาเป็นชื่อของ name box นะคะ เราบอกว่าเราจะเอา top row เราก็เอาตรงนี้ออก จากนั้นกดโอเคไปเลยมาดูนะคะ นี่มันจะมีแล้ว มีเนื้อสัตว์ มีผัก มีอาหารทะเล มีวัตถุดิบออกมาแล้ว เรียบร้อยนะคะ จากนั้นถ้าเราต้องการที่จะเช็ค หรือต้องการที่จะลบหรือจะเพิ่มตัว Name Manager ของเราตรงนี้ทำยังไง ไปที่ตรงนี้ค่ะ เห็นไหม เปิดขึ้นมาเนี่ย มันจะมีขึ้นมาเลย อ่ะ ปิดไว้ใหม่เห็นไหมคะ เปิดขึ้นมามันก็จะมีข้อมูลตรงนี้โผล่ขึ้นมาให้เลยนะคะ มันก็จะมีข้อมูลเดิมที่เราเคยสร้างไว้นะ ถ้าสมมุติว่าอันไหนที่จะไม่เอาใช้วิธีการนี้นะคะ ก็คือคลิกคลิกเลือกนะคะ คลิกเลือก แล้วเราสามารถที่จะ delete ออกได้นะ แต่อันเนี้ยนะคะหนิงเก็บมันไว้ก่อนนะคะ เก็บมันไว้ก่อน คิดว่าข้อมูลตรงนี้นะคะ มันน่าจะมีการเปิดไฟล์ข้อมูลทิ้งไว้อยู่ เห็นไหมถ้ามันมีการเปิดไฟล์ข้อมูลทิ้งไว้นะคะ มันก็จะไม่สามารถ delete ได้ หรือมันอาจจะมีการผูกข้อมูลไว้กับ worksheet ตัวอื่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะลบไม่ได้ แต่มันจะเห็นเลยนะคะว่าใน Data หรือในข้อมูลของเราเนี่ยนะคะ มันมีตัว Name Manager นะ หรือกลุ่มชุดข้อมูลนี้อยู่ทั้งหมดกี่ชุดที่ให้เราดึงมาใช้งานได้นะคะ อันนี้คือวิธีการในการสร้างตัว Name Manager หรือสร้างชุดข้อมูลสำหรับไว้ใช้งานนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ